เท่าไหร่พี่
100
ปกติหนูขึ้น50 บาทเองนะ
ก็ราคามันขึ้นแล้วหนู ไม่รู้เหรอ
ทำไมขึ้นเยอะจังเลยอ่ะ
น้ำมันมันแพงขึ้น จะจ่ายไม่จ่าย ถ้าไม่จ่ายกูตบ
เอาไป
ก็แค่เนี้ย
โกงกันนี่หว่า
ทำไมเงียบจังวะลูกค้าไปไหนหมดวะ
ไอ้บิ๊กเอ็งเป็นอะไรวะช่วงเนี้ยหน้าตาเอ็งดูเครียดๆอ่ะ
เครียดวะช่วงนี้ร้อนเงิน ลูกค้าก็น้อยดูดิ
นี่ข้าถามเอ็งหน่อยเถอะเอ็งจะเอาเงินไปทำอะไรนักหนาวะ ลูกค้ามันก็ปกติดีนะเว้ย ขับวินในซอยอ่ะก็มีเองกับแค่สองคันอ่ะ เอ็งจะเอาเงินไปใช้อะไรเยอะแยะวะ
ช่วงนี้เข้าบ่อนบ่อยไปหน่อยวะ ดวงก็ไม่ค่อยดีเล่นก็ไม่ค่อยได้
นี่ ข้าบอกเองนะเว้ยเบาได้เบาถ้าเลิกได้ยิ่งดีเพราะว่าข้าเป็นเพื่อนเองนะเว้ยข้าถึงพูดอ่ะ
เออข้ารู้แล้วนะ
เฮ้ยนั่นลูกค้ามาแล้ว
คิวเองไม่ใช่เหรอ
เออข้ายกให้เองเลยเห็นเองอ่ะร้อนเงินอยู่เองไปเลย
จะดีเหรอวะ
อืม
ขอบใจนะเว้ย ไปไหนครับ
ไปท้ายซอยคันหนึ่งค่ะ
โอเคครับคันนี้แหละครับ
เร็วหน่อยนะพี่
ครับผม
มาก
ครับ
เดี๋ยวนี้เราจอดเลย
อ๋อครับ
นี่นะคะ
ได้ครับ ตรงนี้นะ
เท่าไหร่คะ
100 บาทครับ
โอ้พี่ทำไมมันแพงจังอ่ะหนูเคยมาแถวนี้ไม่เคยเกิน50 บาทเลย
เอาน้อง ก็ราคามันขึ้นแล้วน้ำมันมันก็แพงขึ้น สรุปน้องจะจ่ายไหมเนี่ย ถ้าไม่จ่ายพี่เรียกตำรวจนะ
จะจ่ายดิพี่ใจเย็นดิ
ก็แค่นั้นเองน้อง
นี่ค่ะ100
ขอบคุณนะครับ
เนี่ยพี่เลี้ยวโค้งตรงเนี้ยแล้วก็จอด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 ตรงนี้เลยค่ะ โอเค โอ้ย อ่ะเปลี่ยนหมวกก่อน นี่ค่ะพี่
เฮ้ยน้องน้องน้องเดี๋ยว
ฮะอะไรคะ
ให้มาตั้ง100ค่าวินมันแค่40 บาทอะ
เอ้าก็เมื่อวานหนูนั่งกับพี่อีกคนนึงมาเขาคิดหนู100อะ
อ๋อ สงสัยเพื่อนพี่อะคงจะคิดตังค์ผิดอะงั้นหนูเอาตังค์คืนไปก่อนนะ100แล้วเมื่อวานนะที่หนูจ่ายเขาไป100อะ พี่จะให้หนูนั่งฟรีเท่ากับเมื่อวาน40ค่าวินนะแล้วก็วันนี้อีก40พี่ก็ต้องทอนให้หนู20นะหนูก็เอาไปอีก20จากพี่นะ
อ๋อ
เพราะว่าค่าวินมันแค่40 บาทเองเพื่อนพี่คงคิดผิดอ่ะขอโทษด้วยนะขอโทษด้วยน้อง
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอโทษด้วย อุ้ย เอาอีกแล้วไอ้บิ๊ก แม่ง ทำให้บินเสียจริงๆเลย เตือนแม่งก็ไม่ฟัง เฮ้ย ไอ้บิ๊กทำไมเองทำแบบนี้วะ
ทำอะไรวะ
ก็เองเก็บค่าโดยสารอ่ะเกินกว่าที่วินเขากำหนดอ่ะเองทำแบบเนี้ยมันจะเสียวินนะเว้ย
มึงพูดเรื่องอะไรวะเนี่ย กูไม่รู้เรื่อง
เฮ้ยไอ้บิ๊กข้าเป็นเพื่อนรักเองนะเว้ย เองอย่ามาโกหกข้าดีกว่า ข้ารักเองข้าถึงเตือนเองเองเลิกทำซะนะเว้ย
ถ้ามึงเป็นห่วงกูนะเว้ย มึงเลิกมาเสือกเรื่องของกูดีกว่า แล้วที่มึงบอกว่ามึงเป็นเพื่อนรักกูเนี่ย กูอยากจะอ้วกว่ะเลิกพูดเถอะ ต่อไปนี้นะเว้ย มึงกับกู ต่างคนต่างขับ แล้วก็ไม่ต้องมาเสือกเรื่องของกูอีก
เฮ้ย ทำไมพูดอย่างนี้วะ
แล้วทำไมวะ แม่งเฮ้ยอารมณ์เสียแต่เช้า
เฮ้ยเอ็งจะไปไหนอะ
เรื่องของกู ต่อไปนี้มึงกับกู ไม่ใช่เพื่อนกันอีกแล้วก็อย่ามาเสือกเรื่องของกูอีก
โอ้ย เท่าไหร่พี่
100
ปกติหนูขึ้น50 บาทเองนะ
ก็ราคามันขึ้นแล้วหนู ไม่รู้เหรอ
ทำไมขึ้นเยอะจังเลยอ่ะ
น้ำมันมันแพงขึ้น จะจ่ายไม่จ่าย ไม่จ่ายกูตบ
เอาไป
ก็แค่เนี้ย
โกงกันนี่หว่า
ลูกค้าก็เงียบ
ใครวะที่โกงลูกกู
ไอ้โลเนี่ยพ่อที่มันโกงเงินหนู
เฮียผมขอโทษผมไม่รู้จริงว่าเป็นลูกเฮียครับ
มึงนี่มันช่างเลวจริงๆเป็นหนี้ในบ่อนกูแล้วมึงยังมาโกงลูกกูอีกเหรอ
ผมขอโทษครับเฮียผมไม่ได้ตั้งใจ
อย่างนี้มันต้องกระทืบ
อย่าทำอะไรผมเลยเฮีย
เฮ้ย จัดการ
พี่ผมขอ พี่อย่าทำผมเลยพี่ พี่หยุดก่อนพี่หยุดจะทำแบบนี้ไม่ได้นะพี่
มึงเป็นใครวะ
ไอ้นี่ เพื่อนรักมึงไปช่วยกูใช่ไหม
ฮ่าฮ่า เพื่อนรักกันเหรอ จะมาช่วยกันใช่ไหม
นี่ เพื่อนรักของผมอ่ะมันได้ตายจากผมไปแล้ว แต่ผมจะบอกเฮียว่าที่ตรงเนี้ยมันเป็นที่ทำมาหากินของผม เฮียช่วยพามันอ่ะไปทำธุระตรงอื่นได้ไหม
ถ้างั้นเฮียขอโทษทีว่ะ เฮ้ย
ไอ้หมี
ไอ้หมี